ยามมื้อแลงกินเหล้ายามมื้อเช้ากินสม สมไต้หวันนะ ตอนนี้การในรายการก่อนไต้หวันนะวันนี้ตรงกับวันที่สี่นะ เดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมแล้วตอนนี้มื้ออื่นก็หาธันวาวันพ่อแห่งชาตินะโอ้ยสิหาเงินเสร็จเนาะส่งให้พ่อนี่เนาะ <laughs> คือว่ามีเงินเดือนน้ำเพิ่น <laughs> ว่าใจลุย <laughs>
小朋友上学了吗？
还没，他你看我来倒水给他，还给他， <laughs> 要去哪里？
我要去庙里。
啊，庙里面那边。
你先来。
啊，谢谢你。呃，叫你很早就起床了哈。
没有了，刚起床，我要去庙里拜拜。
啊，我等下还要去呃包城啊，小朋友去这个。
OK OK OK。
OK。OK。 <laughs> 小心小心。
不要踩到香。
好好好好好。มากำลังทักทายชาวโลกออนไลน์อยู่พอดีเพื่อนบ้านนะการุ่นพี่สองปีนะกาบ้านเกิดหนึ่งสองผมเกิดหนึ่ง หนึ่งสี่นะเออกากะขาวอยู่นี่หรอผิว <laughs> เขาเรียกว่าคนเท่ากับตัวใดอดีตที่ผ่านมาบ่เป็นอย่างเนาะ เออเพราะว่าเมืองไทยเพราะว่าไต้หวันเนาะ ก็ใครว่าถึงอย่างเราเมื่อกี้ใครกำลังสิกินสมอยู่พอดี <laughs> นั่นก็สิไปไหว้พระเนาะนั่นแหละคนเฮาก็ย่ำเฒ่าชะแลแก่ชราไว้เกษียณเข้ามากะหูจักกะทิ้งสิ่งยึดใจเนาะนั่นก็คือการให้หรือว่าการเคารพนับถือเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าครูบาอาจารย์เนาะ เออแล้วแม่มันก็เพิ่งตายไปเนาะมันก็เลยไปกราบไหว้เนาะก็อยู่วัดเขาวัดเขาว่าเนาะทั้งๆที่มันก็อยู่ในโลกสี่เหลี่ยมก็ออกมาเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนเฮา เออก็เฒ่าแล้วหัวงอกแล้วหำตายแล้วเนาะเออยังเอาไงเด้เนาะเออ <laughs> คุยเสียเด้ว่าอ่ามาเลยอย่างมันดังโป่งๆเยอะเริ่มเป็นยามเวลาขาของนี่ก็เป็นไปว่าได้เนาะคนเฮาก็ต้องยอมรับความจริงเนาะ <laughs> ได้คือมาดื่มเดี๋ยวนี้สมไต้หวันครับผม เคยได้เสียนั่นเมื่อได้จังนาทีแล้วสามนาทีแล้วคอยว่าสิมาว่าอีกอย่างล่ะ มาทักทายชาวโลกออนไลน์เนาะ ก็ค่ายเหล็กหัวถานเปิดบ้านปกติเนาะ <laughs> บักคานละ ก็มา โอ้ ก็ ฮักกันไว้ดีก็สร้างกันสร้างกันนี่มีแต่เสียกับเสียนะก็ลดทิฐินะก็ลดความอิจฉาตาร้อนนะก็ให้อภัยนะเออก็คอยในบ้านขายตาไฮโลคอยชี้นำทางนะชี้นำทางการใส่อุปกรณ์ชี้นำทางการอยู่การกินกันลงชีวิตเดินทางลาดยางบ่ให้เดินทางมีหนามนะเออก็ก็แม่นแม่นอ่าขันมันบ่อ่า นั่นมากเกินไปบ่บ่ดำบ่เท่ามากเกินไปก็สามารถปิดตาให้โอกาสกันได้คนเฮาให้โอกาสกับคนที่ด้อยโอกาสบ่แน่คนที่ด้อยโอกาสอาจจะทำได้ดีกว่าคนที่มีโอกาสก็ได้คนที่ทำผิดแล้วขอรับเออขอโทษขอโพยให้ผมก็ให้อภัยได้คือเก่าเนาะเพราะว่าคนเฮาเกิดมาก็บ่มีความโกรธความแค้นต่อกันอยู่แล้วเนาะอืมแม่นจังไดก็ให้อภัยกันได้ขอแต่ว่าจะลดทิฐิลงเนาะ เออคำว่าคำจาเนาะเออ ก็ให้คิดเบิ่งจากคนเฮาเนี่ยก็มันจังไดก็เคยก็ต้องอยู่นำกันพ้อหน้ากันคือเก่าเนาะแม่นมาจากต่างบ้านต่างเมืองเนาะมาเห็นกันอยู่นอกประเทศต่างประเทศเนาะก็จับกุมจับนั่นก็ให้โอกาส ชี้นำกันซอยเหลือกันสิ่งที่ซอยได้ก็คือซอยซอยบ่ได้ก็ปล่อยไปเนาะเออปล่อยวางเนาะเพราะว่าตัวให้ตัวมันมันขึ้นอยู่กับคนกระทำเนาะกับคนบ่ได้ทำก็ได้แต่คำแนะนำซอยเหลือเนาะ เออจุนเจือกันไปเนาะแต่ว่าอย่าหลอกอย่าต้มอย่ากระล่อนปิ้นป้อนต่อกันเนาะเป็นมิตรที่ดีต่อกันเพียงเป็นคนดีของสังคมบ่ไปหลอกต้มผู้อื่นก็ดีแล้วเนาะเข้าใจว่าถ้าโลกอะไรอีอี <laughs> แต่ละเมื่อแต่ละเว้นมานั่งทักทายชาวโลกอะไรเนาะก็จะขายไฮโลผม ก็คือชี้นำคนเนาะกับบ่แม่นว่าจะเจาะจงตาขายอุปกรณ์การกีฬาการกีฬาก็คือการพนันการพนันคือการแข่งขันการแข่งขันมีอย่างแน่เนาะเออก็ไล่เบิ่งเอาเนาะเออ กับผมเนี่ยก็คือก็เรียนมายี่สิบแปดปีขายแรงอยู่สิบสิบหกปีเนาะแต่งงานมาเนี่ยก็ ก็ขายแรงอยู่ปีหนึ่งเนาะก็เงินเดือนมาขึ้นให้ก็เลยเศร้าขายแรงเลยกลับมาหาเล่นไฮโลเล่นไปเล่นมาก็ก็คนเลยจำหน้าได้เนาะก็ว่าหน้าตาอ่อนๆจังสิฝีมือคือลำเลิศคักแท้เล่นใสก็บ่เคยเสียมีแต่บุรพาบ่แพ้นั่นก็คือ แพทที่ศิลป์ <laughs> มั่นใจ <laughs> ทานสังคมครับคำนะเออ เช้านี้ก่อนจะออกขี่มอไซค์ออกกำลังกายเอาคือมาขี่จักรยานจักรยานข่อยยางหัวแม่ล้อหน้าแม่มื้อนั้นข่อยขี่ว่าสิเข้าสนามกีฬาจางหัวจังไดล้มเหมือดแม่ล้อหน้าแม่ข่อยได้จูงมาจากจางหัวย่างออกกำลังกายซ้ำบ่ได้ปั่นจักรยานบัดนี้ข่อยเลยสิขี่จากมอไซค์ออกกำลังกายพุ่นล่ะไปทางฝั่งทะเล <laughs> เนาะเป็นลาเบิ่งแป๋วเนาะ